สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมกลับมาอีกเช่นเคยนะครับ ที่เกม SlendrinaTheForest นะครับ เดี๋ยวก็เราจะไปเข้าเกมกันเลยดีกว่าทุกคน ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลย บรรยากาศคือหลอนมากเลยนะครับ คือเราต้องเก็บกุญแจให้ครบนะครับ เราต้องเก็บกุญแจให้ครบนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเดิน ดูแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ อ้าวตรงนี้นะครับ ก็จะมีบ้านคนนะ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ผมมาแล้ว ก็นะครับ เข้าไปในบ้าน ปิดเลยนะครับ ปิดเลยครับ เดี๋ยวเก็บของกุญแจแป๊บนึงนะครับ ก็นะครับ มันมีคนไม่มี มันมีผียายนะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีอะไรสำรวจ อันนี้ผมไม่ได้เพิ่งเล่นนะครับ ผมโดดมาเล่นนานแล้วนะ ถามว่าผมเล่นชนะไปยัง เคยชนะยัง เคยชนะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมดูแหวนที่จำไม่ได้ <laughs> ก็ตอนนี้เข้ามาในบ้านของใครสักคนหนึ่งนะ ผมไม่รู้จักนะ บ้านใครไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยสเลนน่านะครับ คุณทุกคนประตูตรงนี้มันปิด ครับ เฮ้ยอย่าเสียงดัง ทำคลิปอยู่ ทำนะครับ ตีน มันร้อน อ่านะครับ คนนี้ครับ แป๊บหนึ่งดิ อ่านะครับทุกคนก็ ก็มาแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ไปหาเลขมามันสุ่มไม่ได้นะ น่าจะต้องเปลี่ยนเลขแล้วผมก็ต้องหาน้ำมันนะครับ น้ำมันกับแฉลงนะ ไหนว่าจำได้ล่าสุดหาไม่เจอนะ แต่แต่บนบ้านแหละเดี๋ยวก็เจอนะครับ ไม่มีอ่ะ บ้านนี้ไม่มีครับ
พี่เพชร
เดี๋ยวเราจะไปบ้าน
แม่พูดหลายรอบแล้วเนี่ย
อุ้ยอย่าพูดเสียงดังดิ
เข้าห้องแอร์สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูด่า อ่ะนะครับทุกคน ไม่เข้าอ่ะมันร้อน แม่เข้าไปก่อนเลยนะครับทุกคนมา มานะตอนนะครับ ก็ ผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ผมขอเดินแบบหนึ่งหนึ่งจะครับสักแป๊บนึงนะครับ ผมหาแสดงไม่เจอทำไมหาแสดงไม่เจอ
อันนี้ไม่ต้องใส่ของพ่อพี่
ผมลืมหยิบแฉลงมานะ ผมค่อยอยู่เดินไปหยิบ ไม่อยากเข้าห้องแอร์เลยอะน่าเบื่อไม่เอาเปิดพัดลมข้างนอกก็ได้
พี่เพชรน่ารำคาญว่ะ
นะครับทุกคน
งั้นไม่ต้องเปิดพัดลม
เปิดพัดลมกันนะครับทุกคนแล้วก็ เสียงไก่นะครับ
เดี๋ยวจะปิด ไวไฟเดี๋ยวก็จะรู้เรื่อง
เสียงไก่นะมันคือเสียงไก่นะครับมันคือเสียง
ว่า ปิดไวไฟ ใช่ไหม
ไม่เอาไม่ปิด
เออ
ไม่เข้าแอร์มันร้อน
เปิดพัดลมก่อน
โอ้จะตายแล้วเนี่ย
เปิดพัดลมเสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก
โอ้ไม่เกรงใจเลยมาทุกคน กูแม่กวนประสาท จะบ้าตาย แค่ไม่อยากเข้าห้องแอร์นี่ก็พูดวางแสลมและมาทุกคนมา ต่อนะครับเมื่อกี้เสียงไก่
ไม่เดี๋ยวจะปิด ไวไฟ เดี๋ยวจะรู้ว่าเสียงไก่หรือเสียงเป็ด
นะทุกคน
เอาไง
นะครับทุกคนก็
ปิดปิด ไวไฟไหม
มาต่อกันเลยนะครับก็
ให้แม่ปิด ไวไฟ ไหมจะได้รู้ว่าเป็ดหรือไก่
ไม่ ไม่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 ปิดไม่ปิด
เออ
นะครับทุกคน ที่บ่น
ขี้เกียจนี่หว่า
นะครับทุกคนก็ แค่ไม่เปิดแอร์แค่นี้ ไม่อยากอยู่แอร์อะ คนจะแรง
ไปหาหมอแล้วนี้หมอบอกว่าต้องไม่หายต้องฉีดเข้า เข้ากระดูกนะบอกว่าหมอไม่เอาแล้วกลัวเข็ม เออ แม่ฉีดตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยทุกคนทุกคน ผมต้องเดินกลับไปตรงบ้านนั้นอีกเหรอ เมื่อกี้นี้ครับมาถึงแล้วนะครับ
แต่หนูก็บอกเขาสองงวดนะว่า
อ๋
ไว้แต่ไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้นี่ก็จะเอาเบอร์เอาเบอร์อยู่นั่นแหละ
อ๋อสามสามห้าเก้านะครับ
อ๋อถึงว่าที่หาคนที่ก็เออที่ถามกัน อืม ยังคนทำความสะอาดโทรก็ไม่รับ
สามสามห้าเก้านะ
ขี่รถไขว่ อ๋อยี่คนทำความสะอาดเขารับจ้างเฝ้านะนะเออรับจ้างเฝ้า
เราต้องพิมพ์เราต้องเขียนว่าสามสามห้าเก้านะครับ
ไอ้รู้รู้แล้วอีนั่นท้องกับใคร
ก็เดี๋ยวไปกันก่อนเลย
ใครอะ เมื่อว่าไปเฝ้าเมียติดเตียง ไปเฝ้าเมียไปเฝ้าใครก็ไม่รู้ทางนู้นน่ะ เมียติดเตียง ผัวอายุเจ็ดสิบ
อืม
เอากับผัว
มันก็เอา
คนไข้เขา
เนี่ย
เออเจ็ดเดือนแล้ว
แล้วผู้ชายเขา
สามอ๋อเมื่อกี้นะเขาบอกว่า
ผู้ชายอายุเจ็ดสิบ
สามสามห้าเก้านะ
ผู้ชายเจ็ดสิบอะเจ๊
แล้วเขาจะรับผิดชอบมึงไหม
ผมหาทางเข้าบ้านก่อน
เขาไม่มีเงินอะไรแล้วกินแต่เงินคนแก่อะ
แต่คนนั้นอะ
เออ กินเงินคนแก่กับกินเงินพิการเมีย
คนอยู่ไหนเนี่ย
ทางนู้นเนี่ยเห็นไอ้ค่ะยายออนเห็นยายออนมาเล่าให้ปาติ๊กกับยายจ่อมฟัง
นะ
เมียตายยัง
อย่างแล้วเมียติดเตียงอยู่ไง เมียติดเตียงอยู่ก็เลยเล่ากับผัวฟัง
ก็ต่อไปนะครับผมก็ต้องหา หาแฉลงงัดก่อนนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ผม พูดเสียงเบานะครับทุกคนบางคนอาจจะไม่ได้ยินนะแต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ยินผมนะครับ ก็ตรงนี้เสียงผมเปลี่ยนไปมากเลยนะครับ เดี๋ยวก็มาเริ่มงัดแฉลงกันดีกว่า อ่ะผมงัดได้แล้วอ่ะค่ะกุญแจสองกุญแจนะครับ เหลืออีกบ้านสองหลังนะครับตรงนู้นนะครับระยะไกลมากเดี๋ยวผมจะเดินไป ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง จี เอ็น เอ ด้วยนะครับ พอดี ผมอาจจะ เว้นบ้างมาทางคลิปนะเพราะว่าผมจะเป็นเน้นไปทางช็อตแล้วก็ TikTok นะ มีคนถามว่าทำไม TikTok พี่ชื่ออะไรก็ดูใต้ลิงก์คอมเมนต์ของช่องพี่เลยนะครับมันเขียนว่า TikTok ชื่อ จี โอ เอ็น นะครับก็ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไม TikTok ผมไม่เป็นรูป Free Fire นะผมอยากเอาลงผมอยากเอาหน้าปกเป็นรูป Free Fire นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วไปดูกันต่อเลยดีกว่าทุกคนไป ตอนนี้ผมก็เดินมาไกลแล้ว ผมเจอแล้วทุกคนผมเจอแล้ว ชื่อว่า Slendrina The King Fortress นะครับ เป็นแนวประจนภัยป่าที่โคตรหลอนเลยนะครับ อืมเจอกุญแจ แวบ ต่อไปนะครับ ที่เดียวนะครับอุ้ยทุกคน เราจะต้องไปปลดปล่อยเจ้าเออ แวมไพร์มันชื่ออะไรวะทุกคน ลีฟนะครับแวมไพร์มันชื่อลีฟลีฟฟีฟไม่รู้นะ แวมไพร์ไม่แวมไพร์มันชื่อลีฟอะไรสักอย่าง อ่าครบแล้วนะครับก็ไปหาแวมไพร์กันเลยครับ ก็ ไปหาแวมไพร์เนี่ยต้องตรงไปนะครับ ตรงบ้านนะครับเราไปปลดปล่อยแวมไพร์กันดีกว่า ประวัติแวมไพร์หรือลีฟฟีฟอะไรสักอย่างนะครับก็ ประวัติก็คือ แวมไพร์เนี่ยกับเซเลน่าเนี่ยชอบกันนะครับแล้วพอเซเลน่าเนี่ยเอาแวมไพร์มาอยู่บ้านแล้วแวมไพร์ก็กัดเซเลน่านะครับ ก็เลยติดเชื้อเซเลน่าเป็นเต็ม แล้วพอไปกัดลูกเซเลน่าเนี่ย นะครับ ลูกเซเลน่าก็มีอาการปกตินะครับเดินสี่ขาแบบแมงมุมนะครับ ทำให้ ลูกของยายแกนี่เนี่ย โกรธมากๆเลยนะครับที่ลิฟทำแบบนี้ ก็เลยเอาทั้ง แวมไพร์หรือลิฟเนี่ย ขังไว้ในโรงนะครับโรงโรงนะครับ แต่วันนี้ผมจะปล่อยแวมไพร์ออกมานะครับ ไปเริ่มกันเลย ตอนนี้ผมก็ปล่อยลิฟออกมาเลยนะครับ โอ้ย ที่เหลือก็โอ้ยทุกคนผมตาย โอ้ยทุกคนผมโดนเซเลน่าดักอะ ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวผมมีลิงก์ให้โหลดละทุกคน